ในวันนี้มี ชาวพุทธจากจังหวัดอ่างทอง จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็จากศูนย์พิทักษ์ชุดใหญ่ แล้วก็สุพรรณบุรีที่รวมกันมาทั้งหมดที่อยู่ทางด้านหลัง แล้วก็ได้ทราบว่า ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องของพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ แล้วก็ใน สถานีวิทยุช่องสิบเอ็ดก็ได้ยินชัดเจนแล้วก็เมื่อวานนี้ที่ไปพูดกับท่านผู้ว่า อภิรักษ์โกศโยธินที่ไม่ได้ไปที่สวนลุม ก็รู้สึกชื่นใจและก็ให้กำลังใจกับท่านนายกรัฐมนตรี ขอให้งานในครั้งนี้จงประสบผลสำเร็จ แล้วก็ฝากฝังงานเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาไว้ข้างในเชิญพรแล้วก็อันนี้เป็นการเชิญ
แนะนำให้
พลเอกสมคิด ที่ให้ติดก่อน นะของชาวพุทธในวันสำคัญครับ สี่สนับสนุนการจัดการศึกษา นะและบริหารงานศึกษาของคณะสงฆ์ให้ชัดและข้อสุดท้ายก็คือขอให้ท่านสนับสนุนจัดตั้งการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ภาคประชาชน นี้คือจดหมาย นะที่ส่งพ่วงต่อเนื่องจากพวงมาลัย นะที่เราได้มอบให้ท่านแล้ว และก็มีหลายท่านที่ ได้ช่วยเซ็นชื่อ มีผู้ช่วยศาสตราจารย์เสถียรวิพรมหา นะว่าที่สวเมื่อวาน นะเลขาธิการองค์กรเครือข่ายภาคประชาชนพิทักษ์ชาติศาสน์กษัตริย์นาวากาศเอกสมโพธิผลเต็มประธานชมรมรักษาและส่งเสริมพระพุทธศาสนา อาจารย์นันทภพบรรจบพุทธพุทธพุทธาประธานสภาพุทธบริษัทอาจารย์อิทธิพลแก้วพิลาณองค์กรพิทักษ์ประชาธิปไตยเพื่อคุณธรรม นางสุริยาแซ่จูประธานชมรมสื่อมวลชนชาวพุทธและนางจิรวรรณเบญจางจารุประธานชมรมเทิดทูนร่วมพระรัตนตรัยอันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้มอบให้กับท่านนายกในวันนี้เอาล่ะเราได้ทราบแล้วสาธุอีกครั้งหนึ่ง
พุทธานุภาพ เอ่ยนำพ้น เกิดสันมงคล เอ่ยน้อยใหญ่ ทั่วไป ขอให้เป นสุข สวัสดี ธรรมานุภาพ นำพล เกิดสรรพมงคล เสริมสี ช่วย รักษา ปราณี ให้ สุขสวัสดี ทั่วกัน สังฆานุภาพ นำพล เกิดสรรพมงคล แม่นมัน คุ้มครอง ป้องกัน สุขสวัสดิสัน ทั่วไป